ครับ สวัสดีครับ MIRTH 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ช่วงล่างมีปัญหาปรึกษา MIRTH 4x4 นะครับ New FORTUNER นะครับ เป็นรถที่ขายดีนะครับ เป็นรถแบบครอบครัวนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ หลายๆ ท่านที่ใช้งานอยู่นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้ครอบครัวนั่งสบายๆตลอดการเดินทาง วันนี้เราขอแนะนำชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับโช้ค OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งตัว New FORTUNER นะครับ คุณสมบัติของตัวโช้ค OZY เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมัน เป็นโช้คแบบ monotube กระบอกเดี่ยวๆ พื้นที่ทำงานของลูกสูบมีเยอะนะครับ สามารถซับแรงดีดของสปริงได้ดีด้วยระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีดทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วง แรงหน่วง control ให้สปริงดีดตัวลดลงนะครับ สามารถปรับแต่งความนุ่มทั้งหมด 24 ระดับ เจ้าของรถสามารถปรับแต่งด้วยแบบตามใจชอบครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ New FORTUNER เราติดตั้งโช้ค OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ อย่างที่บอกนะครับโช้ค OZY เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับ เป็นโช้คแบบกระบอกลูกสูบเดี่ยวๆแบบ monotube มาพร้อมระบบวาล์วแปรผันคอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับ ก็ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งครับผู้โดยสารนั่งข้างหลังก็ลดอาการสะเทือนอาการโคลง ยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ OZY ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับ มีปุ่มปรับทั้งหมด 24 ระดับหน้าหลังนะครับ สินค้ารับประกันยาวนานครับ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไรได้ จ่ายครั้งเดียวซื้อได้ใช้ตลอดชีพนะครับผมครับ คือใช้ได้ตลอดชีพเลยนะครับ นี่คือโช้คหลังของ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับ เราทำการติดตั้งคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ สปริงของ OZY ออกแบบเน้นเป็นสปริงแบบที่มีความหยุ่นตัวสูง กระจายแรงดีดได้ช้า เน้นเป็นรถนั่งแบบครอบครัวนะครับ ก็ทำให้ผู้โดยสารนั่งเนียนนุ่มสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ ความสูงเท่า standard เดิมแล้วก็มีชุดโหลดนะครับ แล้วก็ชุดยกสูงนะครับ ก็มีโช้คอัพสปริงตรงตามสเปคทุกรุ่นนะครับ ตรงเบอร์นะครับ นี่คือ New FORTUNER ที่อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้เนียนนุ่มนั่งสบายๆที่ MIRTH 4x4 ด้วยชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับโช้คอัพหน้าหลัง OZY ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ คิดถึงช่วงล่างนุ่มๆลืมครับ MIRTH 4x4 บนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ 0816655685 ขอบคุณทุกๆท่านที่มาใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ